สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับนอจะมีขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ 901 ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางอยุธยา ซึ่งกำลังเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้ว อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้วาบจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงเพื่อมาที่นี่นะครับ ก็ผู้คนมากมายนะครับ มารออีกจุดหนึ่งนะครับในสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ เสียงหวูดมาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับขบวนรถจักรไอน้ำ pacific เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ผู้คนหลงไหลและชื่นชอบของรถไฟไทยนะครับ มาแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับมุมนี้ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามและติดตามคลิปใน EP ต่อไป สวัสดีครับ